General Dynamics F-16 Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาและเข้าประจำการในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยที่นำมาใช้เป็นกำลังรบหลักทางอากาศ ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 จนถึงปัจจุบันจุดเด่นของ F-16 คือความคล่องตัวสูงความเร็วเหนือเสียงและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการครองอากาศการสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวน เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างน้ำหนักเบา ใช้วัสดุผสมคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ตัวลำมีดีไซน์แบบปีกเดี่ยวขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มการยกและความเสถียรในทุกระดับความเร็ว ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องได้แม่นยำแม้ในสภาวะที่ต้องหักเลี้ยวแรงหรือทำมุมโจมตีสูง คอกพิทมีหลังคาแบบฟองสบู่ให้ทัศนวิสัยรอบทิศทางและติดตั้งระบบ HOTAS ช่วยให้ควบคุมอาวุธและระบบต่างๆได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ด้านขุมกำลัง F-16 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ให้แรงขับสูงสุดมากกว่า 28,000 ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมท 2 หรือประมาณ 2,120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราไต่ระดับอยู่ที่ราว 250 เมตรต่อวินาทีรัศมีปฏิบัติการรบประมาณ 550 กิโลเมตรและสามารถเพิ่มระยะได้ด้วยถังเชื้อเพลิงเสริม กองทัพอากาศไทยได้รับ F-16 หลายรุ่นเช่น F-16A B Block 15 OCU และ F-16A B ที่ผ่านการปรับปรุง MLU เพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มขีดความสามารถ มีการติดตั้งเรดาร์แอน APG 68 V 9 ระบบนำร่องและโจมตีรุ่นใหม่ระบบเชื่อมโยงข้อมูล LINK 16 และอุปกรณ์ช่วยบินกลางคืนอาวุธที่สามารถติดตั้งได้มีทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM-9 Sidewinder AIM-120 AMRAAM ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น AGM 65 Maverick รวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ GPS F-16 ของไทยประจำการในหลายฝูงบินเช่นฝูงบิน 103 และฝูงบิน 403 ทำหน้าที่ทั้งครองอากาศและสนับสนุนการโจมตีภาคพื้นดิน การจัดกำลังเช่นนี้ทำให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ยืดหยุ่นและครอบคลุมพื้นที่ได้กว้าง การฝึกนักบินมีมาตรฐานสูงและมักเข้าร่วมฝึกกับมิตรประเทศ เช่นคอบราโกและพิทแบล็กเพื่อเพิ่มประสบการณ์และพัฒนายุทธวิธีร่วมสมัย ในด้านประวัติการใช้งาน F-16 ไทยเคยเข้าร่วมภารกิจป้องกันน่านฟ้าในสถานการณ์ตึงเครียดชายแดน และปฏิบัติการลาดตระเวนเพื่อรักษาความมั่นคง อัตราความพร้อมรบของฝูงบินอยู่ในเกณฑ์ดี เนื่องจากมีระบบบำรุงรักษาและอะไหล่ที่ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ทำให้ยังคงพร้อมปฏิบัติการแม้อายุการใช้งานจะมากกว่า 30 ปี ข้อดีของ F-16 คือความคุ้มค่าระหว่างสมรรถนะกับค่าใช้จ่าย มีความคล่องตัวสูงเหมาะทั้งการรบระยะใกล้แบบ dogfight และการโจมตีเป้าหมายจากระยะไกล ระบบเรดาร์และอาวุธทันสมัยช่วยเพิ่มความแม่นยำ ขณะเดียวกันยังมีข้อจำกัดเช่นพื้นที่บรรทุกเชื้อเพลิงและอาวุธน้อยกว่าเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่ รวมถึงความสามารถด้านล่องหนที่ด้อยกว่าเครื่องบินยุคที่ 5 อย่างไรก็ตาม F-16 ยังคงเป็นกำลังรบหลักของกองทัพอากาศไทย และยังคงมีบทบาทต่อเนื่องจนกว่าจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องรุ่นใหม่ เช่น Saab Gripen E F ตามแผนในอนาคตการผสมผสานระหว่าง F-16 ที่อัปเกรดแล้วกับเครื่องบินรุ่นใหม่จะช่วยให้กองทัพอากาศไทยรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์และความมั่นคงของน่านฟ้าไปอีกหลายปี F-16 Fighting Falcon ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการบินทหารของประเทศไทยตลอดกว่า 3 ทศวรรษที่ผ่านมาตั้งแต่การเข้าประจำการครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน บทบาทของมันยังคงชัดเจนในฐานะหัวใจหลักขององค์การป้องกันประเทศ